Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่าง Mai mobilelife ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าตัว ZiGNAL G เจ็ดห้าหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันเลย อ่าหลักๆก็จะมีเป็นคู่มือนะครับผมอ่าแล้วก็ชุดแท่นชาร์จนะครับ แล้วก็คลิปหลัง อ่าแล้วก็สายคล้องมือนะครับ แล้วก็เสานำสัญญาณอ่าตัวนี้นะครับ เสารูปทรงสวยงามนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็ลักษณะแบบนี้นะครับอ่า แล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้แบตเตอรี่ไฟ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับผมความจุ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวผมมาประกอบเครื่องดูหน้าเครื่องกันนะครับ อ่าตัวนี้กำลังส่ง ห้า วัตต์นะครับผมความถี่ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบหก เมกะเฮิรตซ์จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ขออนุญาตได้อ่ามาดูหน้าเครื่องกัน ตัวนี้สามารถ standby ได้สองช่องนะครับอ่าเห็นไหมครับ รูปทรงสวยงามนะครับ ผมฟัง เอฟ เอ็ม ก็ได้นะครับ ตัวนี้อ่า นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ